ตือน เนื้อหาในคลิปนี้อาจมีเรื่อง 18 บวก น้องๆ หนูๆ ที่อายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ เอา แล้วทีกวดคลิปแม่งเสือกไม่ทำเหี้ยอะไรเลย ไปละ ตัวนั้นชื่อมูมูนะครับ ตัวที่มาหาเมื่อกี้นะครับ เป็นตัวเมีย ส่วนตัวที่นอนอยู่นะ นั่นแหละ ชื่อเดวิดนะครับ เป็นตัวผู้ แต่ปัญหาอะไรมูมู มูมูมันค่อนข้างจะแก่แล้ว อ่ะ มันกัดเดวิดละ มันเป็นทอมนะทุกคน ก็อย่าไปซีเรียสเลย มาอะไรบ่อยจังหนู หนู บ่อยจัง ได้เพื่อนแล้วดิ หยิกหัวแม่งเลย เอามันจะกัดโทรศัพท์กูอีก อ่ะ นั่ง ทำอะไร มีอะไรเกิดขึ้น ไม่เหมือน จิ้ม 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 เอ้า แก จิ้ม จิ้ม อ่ะ จิ้ม เอา ไปไหน ไปไหน จิ้ม ทีกวดคลิปเสือกไม่มีเรื่อง 18 บวก เรามาดูแบบกล้องนี้กัน มันกัดกันอยู่เนี้ย เดวิดอย่าเพิ่งวิ่งนะลูก อย่า มูมู มึงอย่ากัดโทรศัพท์กู เอาไป เอาไป เราต้องเอาไว้ที่สูงๆ 4 นาทีผ่านไป ยังไม่ทำอะไรกันเลย 4 นาทีผ่านไปแล้วนะ สวัสดี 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 สวัสดีคุณผู้ชมในหมูมู หมู น้องหมูทำไมตาแดงจัง ตาแดงแดง ตาคือแดงเลยบักละ เอ้ย อีหละ มึงพยายามจะออกไปให้ได้ใช่ไหมเนี่ยหมู เฮ้ย หลักฐาน ขนของเดวิดมัน ทุย ขนของเดวิดมันร่วงได้อย่างไร อีมูมู มึงกัดเดวิดอีกแล้วใช่ไหม อย่ามาทำเป็นมอง มองที่อื่น มันต้อง ทำอะไรแน่ๆ ขอตัดคลิปแป๊บหนึ่งนะ ไม่ใช่ตัดคลิป ตัดต่อก่อนแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวมันจะแย่ อ่ะกลับมาแล้ว ไปซื้อหนมมาเฉยๆไม่ได้ตัดหรอก <laughs> คลิปอะ ก็อย่าลืมอย่าพลาดแล้วกันนะครับ อะไรอีก จะกัดโทรศัพท์คุยกันเหรอ จิมจิมเอ้ยเดวิดมาแล้ว ขยับขยื่นแล้ว เดวิดไม่รู้เหรอนั่นคนตัวเองอะ เดี๋ยวว่าแต่ทำไมหมูมูหางดำวะ เดี๋ยวเดี๋ยวมึงข้ามสายพันธุ์กันแล้วเหรอ หยอกหยอกมันกระต่ายเหมือนกันนั่นแหละ ข้ามเพศกันไอ้เหี้ย เออเข้าไปเข้าไปเอาเข้าไปมึงไง เอาให้หนักขึ้นเอาไปเดวิดมันนี่แล้วเดวิด กูไม่ได้เรียกมึงมูมูไหนๆก็มาละ เฮ้ยเดี๋ยวหยิก ว่ามึงจะทำอะไรก็เชิญเลย สรุปแล้วไม่เกี่ยว18บวกนะครับ น้อนเดวิด รู้ละสิว่าจะเปิดกรง <laughs> ฝันไปเถอะไอ้พวกเวน มานี่มานี่ เอ้ย เปิดยากจังวะ อาชิบเอาเชี่ยเชี่ยเชี่ย เอาออกได้นะเว้ย เดี๋ยว อย่าพึ่งโอเค เอ้ยอย่าพึ่งนะ อย่าติดเลทแล้วกันนะเดี๋ยวช่องกูบิน มาถ่ายความน่ารักของน้องกระต่าย กูเริ่มรู้สึกเหมือนขีดจำกัดจะมา อีโม โมโม โมโม ก็อยู่ดีๆกล้องสั่นกูทำเอง <laughs> คนดวงซวยมากเลยนะเดวิด เอ้ย ไม่ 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 กูเปิดเล่นๆหน่อยก็ไม่ได้เนอะ เอาไม่โดนอีก กระดูกมันอ่อนนะทุกคน อย่าไปทำแรง กูนั่งรอ เอ้ย ขนทุกคน ขนเดวิดยังอยู่นะครับ เดวิดทำอะไรอะ่ะ ดมหางเขาทำไมเนี่ย เขาแก่แล้วนะ เขามีแฟนแล้วด้วย แต่ตายแล้ว วิท เดวิด งงอะไรอ่ะ เสือก เสือกกันเหรอ น้องเดวิดของเรานะครับ ก็ยังดำเนินอยู่ที่เดิมนะครับ ไม่ไปไหนนะครับ ก็เฉาก๊วยชากังราวนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยว ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว 10 ปีผ่านไป จะทำอะไรก็เชิญ กูจะตายอยู่แล้ว กูปวดขาแล้วนะโว้ย ลุงนี้กูเปิดกรงให้มันเล่นดีกว่า ให้มันเดินเล่นดีกว่า มันจะได้ไม่กัดกัน จะได้ไม่จิกกัดกัน เออ มึงเอา เออ เดี๋ยว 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 เริ่มแล้วนะเว้ย ไป ไป ออน จิ้ม จิ้ม เฮ้ย หยอกกันเล่นสินะ อะ หมู หมู ไม่กลัวแล้วจะอันตราย โอ้ พวกมึงจะทำอะไรกัน พวกมึงก็เชิญเลย เอ้ย กูไม่มีอะไรทำ ไอ้เชี่ย กูไปเออแล้ว กูร้องเพลงเหี้ยอะไรเนี่ย บริบูรณ์ เอ้า กูนึกว่าขี้จก โทรศัพท์กูแหลก ไอ้เชี่ย เฮ้ย กิ้งกือ นอนกิ้งกือ นอนกิ้งกือ ไอ้นอนไส้เดือนก็มาว่ะ เอ้ย ไม่ใช่นอนไส้เดือน พยาธิ กูไปแล้ว กูกลัวพยาธิ เดวิด เร็วๆ อย่าให้เขา เดวิด โอ้โห เขาไม่เข้าไปใกล้ๆ เอ้ย ข้าก็จะไม่สามารถเกี่ยว ไอเชี่ยขี้ จะเล่นกันอีกนานไหม คุย ก็จบคลิปไปเพียงแค่นี้นะ เดี๋ยวมันยาว เดี๋ยว